ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพปังทุกท่านครับ สวัสดีครับ วัดพระธาตุ ภูกุ้มข้าว ประวัติและความเป็นมาวัดภูกุ้มข้าวปัญญาราม ตั้งอยู่ที่บ้านภูเขาทอง หมู่ที่ห้า ตำบลคำพะอุง อำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ที่ดินตั้งวัด มีเนื้อที่ ห้าสิบสี่ ไร่ อยู่ทางทิศเหนือบ้านภูเขาทอง ระยะทาง สาม กิโลเมตร ก่อตั้งวัดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองห้าสองแปด ปัจจุบันมีพระจำพรรษาอยู่ สามรูป พระอาจารย์ขวัญชัยเป็นเจ้าอาวาส วัดภูกุ้มข้าวปัญญารามในปัจจุบัน ปูชนียวัตถุ มีพระพุทธรูปพระประธาน พุทธเมตตามหานิยม ท้าวเวส รูปักนคราช พระธาตุภูกุ้มข้าว และหอยกลายเป็นหิน ทั้งนี้บริเวณ วัดภูกุ้มข้าวยังมีการค้นพบหอยฟอสซิลดึกดำบรรพ์อายุกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปี ซึ่งเป็นยุคเดียวกันกับไดโนเสาร์ ซึ่งสำหรับการเผยแผ่กระจายตัวของหอยสองฝาในประเทศไทย ค้นพบในสามแหล่ง แหล่งบ้านห้วยเหนือ บ้านภูเวียง และบ้านภูกุ้มข้าว
ลูกหลานทั้งปวง ลงแผ่นดินวันทา องค์มหาพระเจ้าผู้เลิศลือ ลูกศิษย์ตั้งใจเ
นะโมนะโม ขอดลบันดาลให้ลูกถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ลูกจะมาขอท่านทำบุญสมบัติ ชีวิตของลูก มีแต่ความสุข เฮงเฮงรวยรวยปังปังไม่เจ็บไม่ป่วยไม่จนครับสาธุ สาธุ สาธุ ทุกคนครับเดี๋ยวเรามาเสี่ยงโชคกันนะครับ เรามาเสี่ยงโชคกัน เลขศูนย์นะครับ เลขสามนะครับ เลขสองนะครับ ครับผม ประมาณนี้นะครับนี่นะครับ ร่วมทำบุญกันได้นะครับที่วัดภูกุ้มข้าวนะครับผม ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านครับนี่ครับผม แล้วเราเดินไปดูด้านบนเลยนะครับผม ว่าจะสวยไหมครับเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันเลยครับผม ผมจะพาชมนะครับ ครับผม วัดภูกุ้มข้าวนะครับห่างจากธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาประมาณสิบกิโลหรือเจ็ดกิโลนี่นะครับประมาณนี้นะครับผม นี่ครับพญานาคครับ สวยมากครับผมทุกคน นี่นะครับ ใครศรัทธาหรือ ชอบ พญานาคก็มาแวะมาทำบุญกันได้นะครับทุกคน ตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆปังๆสมดังปรารถนา ทุกประการทุกคนนะครับ นี่คือหอยฟอสซิล หนึ่งร้อยสามสิบล้านปี ที่มีการขุดค้นพบขึ้นมา นำมา จัดแสดงให้ คนที่มาวัดรับชม นี่นะครับ ซากดึกดำบรรพ์หอยสองฝา
ซากดึกดำบรรพ์
น้ำจืด
ไปไปคนละ ค่อยไปค่อยเวียงไปอึบไป ไปไป ค่อยจุค่อยจุกันไป
เหนื่อยมากเลย
เอ้า ไปครับเล่าหน่อยนะ
เจ๊ว่าบ่ขึ้น
น่าจะบ่ขึ้นหรอก
เจ้าย่อยเกิน
ไม่ได้ขึ้น
กินได้กินได้เลย
ตายโอเคยากก็ได้
เอาสเปรย์เมื่อเราเอาสเปรย์ฉีดเด้อฉีดเลย
แต่ว่าอันนี้พระพุทธรูปเก่าแก่เป็นหน่อยมีราวไอ้พุทธเจ้าก็จะเป็นพวกมันเรียกว่าพวกมัน กิจการอะไรกัน เนี่ยหินยกเลย อธิษฐานแล้วยก
ก็ยังบ่บ่รู้ว่าคือบ่คือบ่รู้ว่าคืออย่างไร
อธิษฐานยก หินเบิ่งเด้อ นะเนี่ยหิน
พ่อเดินรอบแล้วมานี่เลยเด้อบันไดเลย
ครับผม ก็ ไปไหว้ขอพร เสร็จแล้วนะครับผม ตอนนี้กำลังจะเดินทาง กลับบ้านนะครับ เดี๋ยวผมไปหาประวัติให้ก่อนว่าประวัติวัดภูคุ้มข้าวเนี่ย เป็นมาอย่างไรครับผม เดี๋ยวเจอกันนะครับ ขับรถก่อน ขึ้นมาวัดต้องเลยขึ้นมาวัดต้องขับรถขึ้นมาขึ้นมาครับมาจอดด้านบนเลยมันต้องขาลงนะครับ ว่าครับวันนี้ครับเราเรามาทำบุญเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เรากำลังจะเดินทางกลับบ้านนะครับ วันนี้มาทำบุญ คนเดียวครับ พอดีแม่กับลูก แม่ก็ไปโรงเรียน ลูกก็ไปโรงเรียนครับวันนี้พ่อว่างพ่อก็เลยมาทำบุญคนเดียวนะครับผม วันนี้ผม ก็ กราบลาเป็นเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านนะครับผม ขอให้คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนา ทุกประการสาธุไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ มีแต่รวยรวยๆเป็นเศรษฐีกันทุกคนนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ